น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิปลาทูปลาทู แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆมาแล้วค่ะ กินกับแคบหมู เอาฟังเพลงเบาๆ มะเขืออิตาลีชุบแป้งทอด บรอกโคลีต้ม ตามด้วยแตงกวาต้ม ผักชีนิดหน่อยตามมีนะคะ เชิญค่ะไหนลองดูน้ำพริกกะปิหน่อยนะคะ ดูเนื้อความแซ่บของกะปินะคะ หยดย้อย หยดย้อยไม่เบา นี่แซ่บสวยงามนะคะ สวยงาม ตามด้วยข้าว แล้วก็นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ้านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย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 แหมมันได้อารมณ์ค่ะฟินฮะเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้บรรยากาศมันได้ โอ้บรรยากาศมันได้แซ่บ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 ยืบดับยืบดับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆสปูมานเต้คือสปูมานเต้นะคะ แต่ว่ากินกับอาหารไทยก็โอเคนะคะละลายความเผ็ดนะคะ อร่อยไปอีกหนึ่งอย่างนะคะมื้อนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ เย้ โอเค ไว้พบกันนะคะ กับน้ำพริกกะปิและปลาทูรวมถึงปลาดำๆที่เราเห็นนี่คือสคอมโบนะคะคล้ายๆปลาโอบ้านเรา อย่าลืมนะคะ มากินกันอีกนะคะ อร่อยอร่อยกลับหัวไปกลับหัวมา กับข้าวร้อนๆนะคะ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ